มาถึงเดือนสุดโหดประจำปีกันแล้วครับ ใครที่ชอบซื้อเกมใหม่ๆเนี่ยเตรียมเงินซื้อมาม่ากันไว้ได้เลย สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish มาเริ่มกันจากเกมออกใหม่ก่อนเช่นเคย เนื่องมาจากเดือนนี้มีเข้ามาเยอะมากนะครับ ผมจะขอเลือกแบบเจาะจงขึ้นหน่อย เริ่มกันจากวันที่ 4 ก็จะมีเวอร์ชันรีเมคของเกม Until Dawn สำหรับเครื่อง PS5 และ PC โดยรวมก็ไม่ต่างจากต้นฉบับมาก คือเป็นเกมสยองขวัญเน้นเนื้อเรื่อง เล่าเรื่องราวของกลุ่มเพื่อน 8 คนที่ขึ้นไปติดอยู่บนภูเขาห่างไกล แล้วสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ที่ทุกการตัดสินใจของผู้เล่นจะมีผลต่อเนื้อเรื่อง และชะตากรรมของตัวละคร ซึ่งจะนำไปสู่ฉากจบที่มีหลายแบบทำให้สามารถเล่นซ้ำได้หลายครั้ง จุดหลักที่ได้รับการปรับปรุงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องกราฟิกนะครับ ที่เขาบอกว่าสร้างใหม่หมดตั้งแต่ต้นด้วย Unreal Engine 5 มีการปรับเปลี่ยนมุมกล้องในบางจุดให้รู้สึกระทึกมากยิ่งขึ้น คือถ้าใครรอเกมนี้บน PC มานานเนี่ย เกมจะวางจำหน่ายวันที่ 4 ตุลาคมสำหรับเครื่อง PS5 และ PC ต่อมาในวันที่ 8 ตุลาคมเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในเกมที่ใหญ่ที่สุดของเดือนนี้เลยครับ กับ Silent Hill 2 Remake หนึ่งในภาคที่มีคนชอบมากที่สุดในซีรีส์ และต้นฉบับเนี่ยมีหลายคนจัดให้เป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญแนวจิตวิทยาที่ดีที่สุด เวอร์ชันใหม่จะได้รับการพัฒนาโดย Bloober Team ที่เคยฝากผลงานไว้กับเกมอย่าง The Medium เกมจะได้รับการปรับเปลี่ยนเรื่อง gameplay นะครับให้เหมาะกับยุคสมัยมากขึ้น โดยการเปลี่ยนมุมกล้องเนี่ยให้คล้ายกับเกม Resident Evil ยุคใหม่ มีระบบการต่อสู้ระยะประชิดที่จะมีทั้งให้บล็อกและหลบการโจมตี รวมไปถึงมีการตอบสนองที่มากกว่าเดิมทำให้ gameplay เนี่ยรวดเร็วขึ้น มีการเพิ่มเสียงประกอบต่างๆในฉากทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศได้ดีขึ้น รวมไปถึงยังมีการใช้ Sound Effect จากต้นฉบับในบางจุดด้วย เกมจะเล่าเรื่องราวของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ที่กลับไปที่เมือง Silent Hill หลังจากได้รับจดหมายจากภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ว่าจะรออยู่ที่เมืองนั้น เอกลักษณ์ของเมือง Silent Hill ก็คือมีหมอกลงหนาตลอดเวลา จนระยะการมองเห็นเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่เมตร แล้วก็เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดแปลกๆมากมาย คือเกมจะนำเสนอธีมจิตวิทยานะครับ ที่สะท้อนมาจากสภาพจิตใจของตัวละครเอก มีทั้งความเศร้า ความรู้สึกผิด และการอยากได้รับโทษ แล้วในภาคนี้ก็ยังเป็นเกมภาคแรกนะครับ ที่แนะนำ monster ชื่อดังของซีรีส์อย่าง Pyramid Head ด้วย คือเสียงตอบรับของเวอร์ชันนี้ตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา นับว่ามีแบบขึ้นขึ้นลงลงมากๆ คือมีทั้งคนที่รอสุดๆ กับคนที่เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันจะออกมาดีไหม แต่ก็เหมือนจะได้รับการปรับปรุงหลายอย่างนะครับ ในตัวอย่างใหม่เนี่ยจนผมเริ่มอยากลุ้นเหมือนกันว่ามันจะออกมาดีไหม โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 8 ตุลาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ข้ามไปวันที่ 11 นี่คือหนักเลยครับ เพราะว่ามีหลายเกมออกวันเดียวกัน เริ่มกันจาก DRAGON BALL Sparking ZERO หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ Budokai Tenkaichi คือมันเป็นเกมต่อสู้ 3 มิตินะครับ ที่จะทำให้คนเล่นเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นตัวละครจาก DRAGON BALL มากที่สุดละ เนื่องจากฉากสามารถทำลายได้ทำให้รู้สึกถึงพลังของตัวละครเลย เกมจะมาพร้อมกับตัวละครคลาสสิกนะครับ อย่างโกคู เบจิต้า พิคโคโล คุริลิน แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายสิบตัวเลย ดูจากตัวอย่างแล้วเนื้อเรื่องน่าจะไปไกลสุดที่ภาคโบลี่นะครับ ซึ่งก็เป็น movie ของ DRAGON BALL Super แต่ก็น่าจะมีไปไกลกว่านั้นได้ โดยตามมาทีหลังเป็น DLC โดยในโหมดเนื้อเรื่องจะสามารถเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยตัดสินใจได้นะครับ เลือกเส้นทางให้มันต่างออกไปจากในอนิเมะต้นฉบับ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่แฟนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าถ้าตัวละครเนี่ยตัดสินใจต่างออกไปเนื้อเรื่องจะออกมาเป็นยังไง อย่างเช่นถ้าโกคูเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าเร็วขึ้นจะเป็นยังไงอะไรแบบนั้นนะครับ สำหรับใครที่รอมานาน DRAGON BALL Sparking ZERO จงจำหน่ายวันที่ 11 ตุลาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC วางจำหน่ายในวันเดียวกันเป็นเกม JRPG ที่แฟนๆ Persona หลายคนรอคอย อย่าง Metaphor ReFantazio ถ้าใครรู้สึกว่า 2 ซีรีส์นี้มันมีความคล้ายกัน นั่นก็เพราะว่ามันเป็นผลงานจากผู้สร้างซีรีส์ Persona นั่นเอง เกมจะดำเนินเรื่องในอาณาจักรยูโครเนีย ที่ราชาเนี่ยโดนลอบปลงพระชนม์ทำให้ทั้งดินแดนเนี่ยตกอยู่ในความวุ่นวาย และต้องหาราชาคนใหม่โดยเร็ว ซึ่งก็เกิดเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ เลือกหาคนที่เหมาะสม โดยตัวเอกไร้นามที่ผู้เล่นจะได้ควบคุมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมด้วย เกมใช้ผู้เล่นเดินทางไปที่ดินแดนต่างๆ ระบบ gameplay หลักในเกมนี้คือสามารถเดินสำรวจโลกได้ตามปกติ แต่เวลาเจอ monster จะตัดเข้าฉากสู้แบบ turn-based คือ game director อย่างคุณคาซึระฮาชิโนะได้บอกในการให้สัมภาษณ์นะครับว่า เขาพยายามจะสร้างโลกที่มันแบบแตกต่างออกไปจากเกมอื่นของค่าย Atlus เลย แล้วก็กลายมาเป็นเกม Metaphor เนี่ยแหละ โดยถ้าใครสนใจ Metaphor ReFantazio จะวางจำหน่ายวันที่ 11 ตุลาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox Series X กับ S และ PC และอีกเกมหนึ่งที่วางจำหน่ายในวันเดียวกันก็คือ Starship Trooper Extermination ช่วงนี้เหมือนความนิยมเกมยิงแมลงแบบ Triple A นี่จะมีมากขึ้นนะครับ ปีนี้ก็มีทั้ง Helldiver 2 แล้วก็เพิ่งมี Space Marine 2 ไปด้วย จริงๆ เกมนี้ก็เปิดให้เล่นเป็น Early Access มาสักพักแล้วเหมือนกัน Starship Trooper Extermination จะมาในแนวมุมมองบุคคลที่ 1 ที่ผู้เล่นสามารถรวมทีมกันได้มากสุดถึง 16 คนสวมบทบาทเป็น Deep Space Vanguard ซึ่งก็เป็นกองกำลังพิเศษของหน่วยทหารราบ ลงไปช่วยกันต่อสู้ขับไล่กองทัพแมลงยักษ์ ที่สามารถเลือกได้ 6 คลาส แต่ละคลาสจะมีอุปกรณ์และอาวุธที่ต่างกัน โดยจะมีของให้ปลดล็อกและอัปเกรดเรื่อยๆ ถ้าผู้เล่นเล่นคลาสนั้นมากขึ้น หน้าที่ของผู้เล่นคือการสำรวจดาวของพวกแมลง และยึดฐานทัพคืน หลังจากนั้นก็สามารถสร้างแนวป้องกัน เพื่อรับการโจมตีระลอกต่อไป เกมโฆษณาไว้นะครับว่าในแผนที่ขนาดใหญ่เนี่ยจะมีเป้าหมายหลากหลายให้ผู้เล่นเลือกทำที่บอกว่าสามารถเล่นซ้ำได้แบบไม่เบื่อ โดย Starship Trooper Extermination จะวางจำหน่ายวันที่ 11 ตุลาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ไปต่อกันวันที่ 17 ตุลาคมครับ ก็มี 2 เกม เริ่มกันจาก A Quiet Place: The Road Ahead อันนี้ก็เป็นเกมที่ดัดแปลงมาจากหนังสยองขวัญในชื่อเดียวกันนะครับ ที่อยู่ๆวันหนึ่งก็มีฝูงเอเลี่ยนตกลงมายังโลก แล้วก็ฆ่าคนเป็นจำนวนมาก เอเลี่ยนพวกนี้มันมีเกราะหนามาก ไม่สามารถฆ่าได้ด้วยอาวุธทั่วไป แต่คือเอเลี่ยนมันตาบอดครับ และอาศัยเสียงในการล่าเหยื่อทำให้ผู้รอดชีวิตทุกคนเนี่ยต้องปรับตัวและใช้ชีวิตกับความเงียบ เพราะว่าถ้ามีเสียงดังนิดเดียวเนี่ยอาจจะเป็นจุดจบได้ ในเวอร์ชันเกมก็จะมาในมุมมองบุคคลที่ 1 ถ้าถามว่าให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเกมไหนเนี่ย ผมบอกได้ทันทีเลยว่าคล้ายๆกับ Alien Isolation ที่ผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นตัวละครเอกหญิงที่เป็นโรคหอบหืด ซึ่งก็ส่งผลกับ gameplay ด้วย เพราะเวลาตกใจมากๆเนี่ยจะมีอาการหายใจเร็วทำให้เกิดเสียงทำให้ต้องพ่นยาเป็นช่วงๆ gameplay จะให้ผู้เล่นสะสมทรัพยากรและแก้ปริศนาต่างๆ ซึ่งบางอันเนี่ยก็ต้องทำช้าๆ เพื่อไม่ให้มีเสียงดัง ผู้เล่นจะมีอุปกรณ์ที่ดัดแปลงมาจากเครื่องอัดเสียง เพื่อดูอัตราความดังของเสียงรอบตัว กันไม่ให้ตัวเองเนี่ยส่งเสียงดังกว่า คือในส่วนตัวผมก็ชอบเกมแนวนี้นะครับ แล้วถ้าใครชอบเกมอย่าง Alien Isolation เนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจเหมือนกัน โดยเกมจะจำหน่ายวันที่ 17 ตุลาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC แต่เอาจริงๆนะครับ หลังจากผมไปดูหนังภาคล่าสุดที่มันชื่อว่า Day One เนี่ยซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ช่วงวันแรกๆที่เอเลี่ยนมันตกลงมา มันแสดงให้เห็นเลยว่ามันมีวิธีฆ่าเอเลี่ยนพวกนี้จำนวนมากแบบง่ายๆเลยทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าไอ้มนุษย์ในจักรวาลเนี้ยมันโง่หรือไงวะ แต่ก็ช่างมันเถอะบางทีมันก็ต้องโง่บ้างเพื่อให้หนังมันสนุกนะครับ ส่วนอีกเกมหนึ่งเป็นของ Nintendo ครับ กับ Super Mario Party Jamboree ในภาคนี้โฆษณาว่าจะมีมินิเกมและตัวละครให้เลือกเล่นมากที่สุด รวมไปถึงมีด่านจากเกมภาคเก่า มินิเกมคือจะมีทั้งเน้นความเร็ว แอคชั่น แข่งไหวพริบ ไปจนถึงใช้ความแม่นยำในการเคลื่อนไหวจอยคอน ที่โฆษณาไว้นะครับว่ามีมากถึง 110 มินิเกมเลยให้แข่งขันกับเพื่อน เกมนี้ก็ขึ้นชื่อมากเรื่องทำลายมิตรภาพมากกว่าการสร้างมิตรภาพนะ โดยสามารถแข่งขันออนไลน์กับผู้เล่นทั่วโลกได้พร้อมกันถึง 20 คน มีการจัดเป็น leaderboard ด้วย ถ้าใครสนใจ Super Mario Party Jamboree จงจำหน่ายวันที่ 17 ตุลาคมสำหรับเครื่อง Switch ข้ามไปวันที่ 25 เลยครับ ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ใหญ่ที่สุดของเดือนนี้กับ Call of Duty Black Ops 6 คือจะเกลียดหรือชอบซีรีส์นี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ามันทำยอดขายดีจริง ภาคนี้ก็น่าจะเป็นเกม Call of Duty ที่อยู่ในลูปการพัฒนาเนี่ยนานที่สุดในรอบหลายปีเลยบนเนื้อเรื่องของเกมจะดำเนินเนื้อเรื่องช่วงสงครามอ่าวปี 90 ธีมจะมาในสไตล์หนังแบบ spy thriller สมัยก่อนเลย มีทั้งการลอบเร้นและผสมแอคชั่นตามสไตล์เกม Call of Duty พร้อมกับมีตัวละครเก่ากลับมาอย่างเช่น Woods กับ Adler โดยระหว่างทำภารกิจ ผู้เล่นสามารถเลือกวิธีหลากหลายในการทำภารกิจได้ ที่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องด้วย ซึ่งก็จะช่วยให้สามารถกลับมาเล่นใหม่ได้หลายครั้ง เพื่อดูผลลัพธ์ที่ต่างออกไป แต่ผมว่านะครับที่คนให้ความสนใจมากกว่าก็คือโหมด Multiplayer และระบบการเคลื่อนไหวแบบใหม่ที่ให้อิสระกับผู้เล่นมากขึ้น เรียกว่า Omni Movement ที่ผู้เล่นสามารถ sprint ได้ทุกทิศทาง กระโดด Dolphin Dive หรือว่านอนบนหลังก็ได้ รวมไปถึงมีระบบเปิดปิดประตูและเช็คมุมห้องแบบใหม่ พร้อมกับโหมดซอมบี้ที่กลับไปใช้แบบเล่นจบไปเป็นรอบๆ คล้ายๆกับเกมคลาสสิกที่แฟนๆเนี่ยขอกันมานานหลายภาค ผมก็ลองเล่นเวอร์ชัน beta มาแล้วนะครับ พูดตามตรงว่า Omni Movement นี่มันก็เป็นแค่กิมมิคขายเกมธรรมดา พอเล่นๆไปสักพักเนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับคนใช้น้อยลงด้วยซ้ำ เพราะเวลาใช้มันโดนยิงตายบ่อยกว่า แถมไอ้ระบบ Skill Based Matchmaking หรือพยายามหาล็อบบี้ที่คน skill พอๆกันมาเล่นด้วยกันเนี่ย มันก็ทำลายความสนุกพอสมควรเลย คือมันรู้สึกเหมือนกับทุกรอบเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเจอคนที่คล้ายๆกันไปหมดเลย แล้วระบบ spawn ในเกมภาคนี้ก็คือโคตรแย่ ระดับที่ว่าแบบเราเพิ่งยิงตายไป คนที่แม่งตายแม่ง spawn หลังหัวเราเอาปืนจ่อเราพร้อมยิง เอาง่ายๆก็คือมันก็คือ Call of Duty อีกปีหนึ่งนั่นแหละ แต่ก็หวังว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในบางจุดนะครับให้มันดีขึ้นหน่อยเถอะ โดยเกม Black Ops 6 จะวางจำหน่ายวันที่ 25 ตุลาคมสำหรับทุกเครื่องยกเว้น Switch จริงๆ วันที่ 25 ก็ยังมีเกมนะครับ กับเกม Sonic X Shadow Generation เวอร์ชันนี้ก็จะมีการเพิ่มโหมดเนื้อเรื่องแยกของ Shadow เข้ามา พร้อมกับมีการ remaster คอนเทนต์เก่าจากเกม Sonic Generation พร้อมกับโบนัสคอนเทนต์และกราฟิกที่ดีขึ้น ในโหมดเนื้อเรื่องใหม่ของ Shadow เนี่ยจะให้ Shadow ออกเดินทางผ่านมิติเวลา เพื่อตามล่า Black Doom ที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตของ Shadow ก่อนที่โลกเนี่ยจะล่มสลาย ผมว่าส่วนหนึ่งที่เขาทำเกมนี้ออกมาก็เพราะว่าอยากโปรโมท Shadow ในหนังภาค 3 ด้วยล่ะสำหรับแฟน Sonic ก็ไม่ควรพลาดนะครับ โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 25 ตุลาคมสำหรับทุกเครื่องครับ ส่วนช่วงปลายเดือนนี้ก็จะมีเกมหนึ่งที่ผมตั้งตารอเป็นการส่วนตัวเลยกับ Post Trauma เกมสยองขวัญที่จะมาในมุมมองแบบตายตัวหรือ Fixed Camera เหมือนกับเกมสมัยก่อนอย่าง Resident Evil และ Silent Hill Classic โดยตัวเอกเนี่ยจะเป็นพนักงานตรวจสอบทางรถไฟวัยกลางคน ชื่อว่าโรมัน ที่เดินสำรวจทางรถไฟนะครับ ซึ่งก็เต็มไปด้วยกำแพงแปลกๆ บิดเบี้ยว ที่เหมือนกับมาจากคนละมิติเลย คือการออกแบบฉากสไตล์เนี้ยมันคล้ายๆกับ Silent Hill มากๆ เพราะงั้นผมว่าเกมเนี้ยน่าจะทำให้ผู้เล่นสยองจากการสำรวจฉากและไขปริศนาต่างๆ พร้อมกับความรู้สึกที่ตัดขาดจากโลกภายนอก คือเน้นจิตวิทยามากๆ คือถึงซีรีส์ Silent Hill จะกลับมาอย่างเป็นทางการแล้ว แต่แฟน Silent Hill ก็ไม่ควรมองข้ามเกมนี้นะครับ โดยเกม Post Trauma จะวางจำหน่ายวันที่ 29 ตุลาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC แล้วก็ในวันที่ 31 นะครับ ก็ทิ้งทวนด้วย 2 เกมใหญ่ เริ่มกันจากเกม Horizon Zero Dawn Remaster อันนี้จะเป็นเวอร์ชันสำหรับเครื่อง PS5 และ PC นะครับ คือหลายคนก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า PlayStation มึงเป็นอะไรกับซีรีส์นี้มากปะรู้สึกเหมือนจะทำ Remake Remaster ทำเกม VR สร้างซีรีส์ทำเป็น Spin-off เนี่ยบ่อยเหลือเกิน เกมนี้ก็จะเป็นแนว Action Adventure มุมมองบุคคลที่ 3 ดำเนินเรื่องในโลกอนาคตที่ล่มสลาย เมืองต่างๆเนี่ยก็ถูกธรรมชาติยึดคืน แล้วก็เต็มไปด้วยสัตว์จักรกลขนาดใหญ่ที่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างปริศนา ผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นเอลอย นักล่าที่ออกเดินทางเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับโลก รวมไปถึงไขความลับ และปริศนาต้นตอว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวทั้งหมดทำให้โลกเนี่ยมาถึงจุดนี้ ในเวอร์ชัน Remaster ก็ตามคาดครับ คือกราฟิกกับ frame rate ดีขึ้น อัปเดตโมเดลและ texture ของตัวละครเนี่ยให้สมจริงมากขึ้น เวอร์ชันนี้ผมว่าเหมาะกับคนที่ไม่เคยเล่นมากกว่านะครับ แต่สำหรับคนที่มีเกมเวอร์ชันเก่าอยู่แล้ว ทั้งบนเครื่อง PS4 และ PC เนี่ยเหมือนจะเสียค่าอัปเกรดเพิ่มแค่ประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็รวมไปถึงคนที่เคยกดรับเกมตอนที่มันแจกบน PS Plus หรืออะไรก็ว่าไปมาด้วย ง่ายๆ คือใครมีเกมใน Account เนี่ยสามารถกดอัปเกรดได้หมดครับ และเกมใหญ่อีกอันนึงคือ Dragon Age The Veilguard เกม Single Player Fantasy RPG ซึ่งก็เป็นซีรีส์ชื่อดังของ BioWare นะครับ ในภาคนี้ก็มาตามสู่ซีรีส์เดิม คือผู้เล่นจะได้สร้างตัวละครของตัวเอง แล้วก็ออกเดินทางผจญภัย เพื่อต่อกรกับเทพเอลฟ์ โดยระหว่างทางผู้เล่นจะได้เจอกับ NPC มากมาย และรวมกลุ่มเพื่อนเป็นปาร์ตี้อีก 7 คน โลกของเกมจะมีขนาดใหญ่และมีสภาพแวดล้อมที่หลากหลายเช่นเคย เอาจริงๆนะครับ กระแสตอบรับเกมนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตั้งแต่โชว์ตัวอย่าง gameplay กับปล่อยตัวอย่างละ หลายคนมองว่ามันเหมือนเป็นการออกแบบที่แบบเอาใจกลุ่มผู้เล่นยุคใหม่นะครับ จะตีความยังไงก็แล้วแต่ แต่ผมมองว่าเกมนี้มีความสำคัญมากกับอนาคตของค่าย BioWare เลย เพราะว่าถ้าเกมนี้ล้มเหลวอีก EA อาจจะสั่งปิดสตูดิโอ BioWare ได้ในอนาคต โดยเกม Dragon Age The Veilguard จะวางจำหน่ายวันที่ 31 ตุลาคมสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC คือถึงเกมพวกนี้จะเป็นเกมที่ผมไฮไลท์มานะครับ แต่จริงๆ เดือนนี้ยังมีเกมอื่นที่น่าสนใจอีกเพียบเลย ถ้าจะให้พูดสั้นๆ ก็จะมี Throne and Liberty ที่เป็นเกม Free to Play MMORPG ในโลกแฟนตาซีขนาดใหญ่ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยก็สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ เพื่อช่วยในการสำรวจโลกได้ แต่ก็เหมือนเกมเนี่ยจะไม่เปิดให้เล่นเวอร์ชัน PC ในไทยนะครับ แต่เล่นได้บนคอนโซลปกติ Sword Art Online Fracture Daydream เกม Action RPG จากอนิเมะยอดนิยม ที่สามารถเล่น co-op กับเพื่อน แถมบอกด้วยนะครับว่ารองรับการเล่นพร้อมกันได้มากสุดถึง 20 คน Diablo 4 Vessel of Hatred ที่เป็น expansion ใหม่เนี่ยก็จะมาเดือนนี้ด้วยเหมือนกัน โดยสามารถเล่นได้บน Game Pass ด้วย สำหรับใครที่ชอบเกมใน Action Adventure สำรวจโลกขนาดใหญ่แก้ปริศนา ก็จะมีเกมชื่อว่า Europa ถ้าใครชอบเกมแนวต่อยมวยสมจริง ก็จะมีเกม Undisputed Life is Strange Double Exposure อีกภาคหนึ่งของซีรีส์ที่ดำเนินมาอย่างยาวนานก็ออกเดือนนี้ด้วย ส่วนถ้าใครชอบเกมแนว 2D Platformer Art Style สวยๆ เน้นเนื้อเรื่องซึ้งๆ ก็จะมีเกมชื่อว่า Neva แฟนเกมแนว JRPG ก็จะมี YSX Nordic คือถ้าพูดถึงเดือนนี้ก็ต้องพูดถึงเกมสยองขวัญนะครับ อย่าง Clock Tower Rewind เกมคลาสสิกที่ได้รับการแปลภาษา และวางจำหน่ายนอกญี่ปุ่นเป็นทางการเป็นครั้งแรก แล้วก็เวอร์ชัน remaster ของเกมที่หลายคนเนี่ยจัดให้เป็น cult classic ผลงานของ Suda 51 อย่าง Shadow of the Damned Hellra Remaster นี่คือที่ผมนึกออกนะครับ มันยังมีเกมอื่นอีกเป็นร้อยเกมเลย ลองไปค้นดูก็ได้ถ้าไม่เจออันที่สนใจ เอาละครับเราก็ไปต่อกันที่หนังกับซีรีส์ที่สามารถดูได้บนบริการสตรีมมิ่งบน Netflix และน่าจะฉายบนบริการอื่นด้วยเนี่ยก็จะมีดันดาดันอนิเมะที่เล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของตัวละครเอก2ตัวอย่างโมโมะอายาเสะและเคนทาคาคุระ นักเรียนมัธยมปลายนะครับที่คนหนึ่งเชื่อเรื่องผีส่วนอีกคนหนึ่งเชื่อเรื่องเอเลี่ยน แต่ทั้งสองคนเนี่ยกลับไม่เชื่อเรื่องของอีกฝ่ายเลยทำการท้าทายกันให้ไปพิสูจน์ ปรากฏว่ามีทั้งผีทั้งเอเลี่ยนเลยอายาเสะก็โดนเอเลี่ยนจับตัวไปแต่ก็ปลดล็อกพลังในตัวเธอโดยบังเอิญ ในขณะที่ทาคาคุระเนี่ยโดนวิญญาณเข้าสิงทำให้ได้พลังใหม่มา โดยทั้งสองคนและคนอื่นที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยต้องร่วมมือกันช่วยกันต่อสู้กับวิญญาณและเอเลี่ยน เวอร์ชันมังงะของเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมมากเลยทำให้หลายคนเนี่ยรอเวอร์ชันอนิเมะกันอยู่ โดยดันดาดันจะเริ่มฉายวันที่ 3 ตุลาคมบน Netflix และบริการอื่นๆครับอย่าง YouTube บนช่อง Muse Thailand จะว่าไประหว่างไปเช็คช่อง Muse Thailand เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นด้วยว่า ReZero Season 3เนี่ยเริ่มฉายแล้วแถมตอนแรกเนี่ยยาวถึง1ชั่วโมงครึ่งเลยเรียกได้ว่าจัดเต็มมากนะครับ แต่ผมก็คงเก็บไว้ดูทีหลังเพราะยังค้างไม่ได้ไปดูต่อตอนซีซั่น2ในหยุดพักไป เรื่องราวคร่าวๆของ ReZero เนี่ยจะเล่าผ่านมุมมองของนัตสึกิซูบารุเด็กหนุ่มที่โดนส่งตัวไปต่างโลกโดยมีความสามารถพิเศษที่สามารถย้อนกลับมาที่จุดหนึ่งได้ถ้าเกิดเขาเนี่ยโดนฆ่าในโลกนั้น ทำให้บาง loop เนี่ยเขาต้องตายซ้ำๆนะครับเพื่อหาหนทางที่ดีที่สุด เรื่องนี้จังหวะทั่วไปจะค่อนข้างสดใสแต่พอเข้าช่วง dark เนี่ยก็จัดหนักพอสมควรเลย แต่ก็เป็นอนิเมะอิเซไคยอดนิยมเรื่องหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจก็ไปหาดูกันได้เพราะว่าสามารถหาดูได้ไม่ยากเลย อย่างช่อง Muse Thailand บน YouTube ก็สามารถย้อนดูได้ทั้ง2ซีซั่น ส่วนเรื่องต่อไปที่ฉายบน Netflix ก็คือ Tomb Raider The Legend of Lara Croft อันนี้ก็ไม่มีรายละเอียดบอกไว้มากนะครับบอกไว้แค่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะดำเนินหลังเกมไตรภาคของค่าย Crystal Dynamics และมีการเล่าเรื่องเสริมระหว่าง3ภาคนั้นด้วย โดยลาล่าเนี่ยต้องออกเดินทางเพื่อไขปริศนาอดีตของเธออีกครั้ง ดูจากในเวอร์ชันตัวอย่างแล้วก็เหมือนจะมีส่วนที่เป็นพลังเหนือธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเยอะมาก ให้อารมณ์เหมือนกับเกมสมัยก่อนเลย โดย Tomb Raider The Legend of Lara Croft จะเริ่มฉายวันที่ 10 ตุลาคมบน Netflix ครับ Netflix ก็ยังมีแอนิเมชันใหม่อีกเรื่องก็คือ Gundam Requiem of Vengeance ภาคนี้ก็จะมาในสไตล์ CG Animation แบบเต็มตัว ดำเนินเนื้อเรื่องในจักรวาล Universal Century ในปี 0079 เป็นช่วงสงคราม 1 ปีนะครับ ที่กองทัพซีออนต่อสู้กับสหพันธ์โลก โดยช่วงแรกๆเนี่ยซีออนก็ได้เปรียบแหละ แต่อยู่ๆก็มี mobile suit ชนิดใหม่ของสหพันธ์โลก ที่ได้รับฉายาว่า White Devil เนี่ยปรากฏตัวขึ้น แล้วก็เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามไปเลย ด้วยเกราะที่อาวุธทั่วไปไม่สามารถยิงเข้า กับอาวุธ beam ที่สามารถตัดผ่านตัว mobile suit ได้แบบง่ายๆเลย จากตัวอย่างแล้วเนื้อเรื่องหลักก็จะเล่าผ่านมุมมองของฝั่งซีออนนะครับที่เป็นทหารทั่วไป ซึ่งก็พยายามต่อกรกับกันดั้ม ที่ดูเหมือนจะมีธีมแบบสไตล์แบบสยองขวัญมากขึ้น ว่าความน่ากลัวของกันดั้มเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเป็นฝ่ายศัตรู ดูจากเสียงตอบรับของตัวอย่างแล้วก็มี 2 แง่นะครับ แต่ผมก็ยังลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะออกมาดี โดยซีรีส์กันดั้ม Requiem of Vengeance จะเริ่มฉายวันที่ 17 ตุลาคมบน Netflix ครับ ย้ายมาที่ฝั่ง Amazon Prime ก็จะมีซีรีส์ Like a Dragon Yakuza ซีรีส์นี้ก็จะอิงมาจากเกมชื่อดังของเซกานะครับ เล่าเรื่องราวชีวิตทั่วไปของกลุ่มยากุซ่า เนื้อเรื่องส่วนใหญ่ก็จะอิงมาจากเกมภาคแรก เล่าเรื่องราวของคาซามะคิริวที่แสดงโดยเรียวมาทาเคอุจิ ที่หลายคนอาจจะรู้จักนะครับจากบทที่เขาเล่นใน Kamen Rider Drive Amazon ก็เขียนข้อมูลไว้นะครับว่าซีรีส์นี้จะเน้นไปที่โลกอาชญากรรม และฉากแอคชั่นสุดมัน มีทั้งดราม่าและผลของการตัดสินใจต่างๆของคิริว สมาชิกกลุ่มยากุซ่าผู้รักความยุติธรรม กับการทำหน้าที่แบบมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ผู้ชมเนี่ยจะได้ดูด้านทั่วไปและความขัดแย้งในตัวของคิริว ถ้าใครสนใจ Like a Dragon Yakuza จะเริ่มฉายวันที่ 25 ตุลาคม บน Amazon Prime ครับ เอาล่ะครับก็ข้ามไปที่หนังที่สามารถดูได้ในโรงภาพยนตร์ เดือนนี้ก็มีไม่เยอะครับสำหรับผม อย่าง Venom The Last Dance ซึ่งก็เป็นภาค 3 และภาคจบของเรื่องนี้ คือหลังจากเอาชนะ Carnage ทั้งเอ็ดดี้และ Venom ต่างก็เรียนรู้วิธีการอยู่ด้วยกันอย่างสันติมากยิ่งขึ้น ในภาคนี้ทั้งคู่ก็ถูกตามล่านะครับ โดยกองทัพบนโลกและลูกสมุนของนู ซึ่งก็เป็นต้นกำเนิดของ symbiote ทั้งหมด ในภาคนี้ก็โฆษณาไว้มากเลยนะครับ ว่าจะเป็นการร่วมต่อสู้กันครั้งสุดท้ายของทั้งเอ็ดดี้และเวนอม แต่ผมว่าอย่าไปเชื่อมากเลยครับ เพราะว่า Guardian of the Galaxy ภาค 3 ก็โฆษณาสไตล์นี้เหมือนกัน ถึงจะอยู่คนละสตูดิโอก็เหอะ โดย Venom The Last Dance จะเริ่มฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 23 ตุลาคมครับ จริงๆ ผมอยากจะแนะนำ Look Back ด้วยนะ แต่ว่าผมขอลองไปดูก่อนแล้วกัน เห็นหลายคนในต่างประเทศที่เข้าโรงก่อนเนี่ยบอกว่าเทพมาก แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับของที่ผมคิดว่าน่าสนใจช่วงนี้ คือช่วงนี้ผมหยุดพักไปหลายวันกว่าจะกลับมาทำวิดีโอได้เลยยากหน่อย เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็ทิ้งคำถามไว้ว่า เกมไหนคือเกมที่ท่านผู้ชมเนี่ยอยากให้กลับมาเปิดเซิร์ฟเวอร์อีกครั้ง หรือกลับมาขายใหม่ และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณปิยภูมิแอลกับคอมเมนต์ เกมที่ผมอยากให้กลับมาคือ Smash and Grab จากผู้สร้าง Sleeping Dog ครับ เป็นเกมแนว MOBA Beat 'em up เหมือนกับเกม The Warrior สมัยเครื่อง Play 2 ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าคือมันมากๆ แต่พอสตูดิโอเจ๊งเกมเลยโดนปิดตัวจนอดเล่นต่อ อยากภาวนาว่าถ้าผมรวยขึ้นมาจะซื้อลิขสิทธิ์เกมนี้มาเปิดใหม่อีกครั้งแน่นอนเลย โห อันนี้จริงจังมากนะครับ กะจะซื้อลิขสิทธิ์ตัวเองมาสร้างใหม่เลย แต่ผมก็ดีใจนะครับที่มีคนจำเกม The Warrior สมัยเครื่อง Play 2 ได้ ส่วนเกมที่ผมอยากให้กลับมาเปิดเซิร์ฟเวอร์หรือว่าขายใหม่อีกครั้งเนี่ย ก็คงเป็นพวก Need for Speed ภาคเก่าๆนะครับ ที่โดน delist ไปเพราะลิขสิทธิ์ของรถหรือว่าเพลงในเกมเนี่ยหมดอายุ คือมีภาคที่ผมอยากกลับไปเล่นรำลึกความหลังเนี่ยหลายเกมอยู่ ส่วนคำถามประจำเดือนนี้เอาให้เหมาะกับบรรยากาศของเดือนตุลาคมนะครับ อะไรคือเกมสยองขวัญที่ท่านผู้ชมเนี่ยชอบมากที่สุดครับ จากเกมเก่าหรือใหม่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นเกมที่น่ากลัวที่สุดก็ได้ ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยชอบมากที่สุดก็พอ ทิ้งคำตอบไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้คอมเมนต์ตัวเองเนี่ยได้รับการสุ่มฟีเจอร์ในวิดีโอเดือนหน้า ก็อย่าลืมใส่ EQ ไว้ด้วย ส่วนตอนนี้ถ้าใครหาอะไรดูต่ออยู่เนี่ย ลองกดดูวิดีโอบนหน้าจอได้เลยครับ
あの日の思い出たちが目を閉じればいつもここにもう会えない君。